หมาบางตัวที่ว่าเวลาเขาจับจะมาปล่อยเงี้ยเขาใส่กระสอบมาพอมาโดนปล่อยทิ้งอ่ะมันก็จะเป็นหมาดุ
บอกประจำบอกประจำผมก็ด่าประจำกัน
สุนัขจรจัดเป็นปัญหาการนำสุนัขมาปล่อยในบริเวณวัด ปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และได้สร้างปัญหาอย่างมาก รวมถึงส่งผลกระทบให้มีทั้งเสียงรบกวน กลิ่นเหม็นจากมูลสัตว์ หรือไล่กัดชาวบ้านบริเวณโดยรอบ เช่นเดียวกับที่วัดหัวคูตำบลศรีษะจระเข้น้อย อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน
ที่นี่หมามาจากไหนบ้างครับผม
มาจากข้างๆถนนบ้างญาติโยมเขาก็เอามาเรื่อยๆแล้วก็มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันก็ดุอาการของมันก็ดุคือกัดชาวบ้านที่มาทำบุญหลวงพ่อก็มาทำให้เขาอยู่ในที่นี่แล้วก็มีให้มีเจ้าหน้าที่เลี้ยงตามที่อาศัยที่เขาหมาแบบไม่มีเจ้าของบ้างเจ้าหน้าที่เขาก็จับมาให้ส่วนใหญ่ก็จะให้เขาตอนแล้วก็ฉีดยากันบ้าแล้วก็มาเลี้ยงอันนี้ก็รวมๆแล้วทั้งอยู่ในอยู่นอกก็ประมาณน่าจะ300กว่านะ300กว่าขึ้น
มีคนมาดูแลไหมฮะในเรื่องของความสะอาด
มีเขาเจ้าหน้าที่พ่อก็ให้เขาจ้างคนงานอยู่สามคนแล้วก็มาทำความสะอาดให้อะไรให้คอยดูให้อาหารการกินนี่เขาจะให้เจ้าหน้าที่เขาช่วงเพลช่วงเที่ยงแล้วอ่ะเที่ยงแล้วพระฉันเสร็จแล้วเขาจะไปเอามาผสมกับอาหาร ที่เม็ดผสมให้มันกินอยู่ได้แล้วเขาก็พอดูแลรักษาความสะอาดโดยเฉพาะอุจจาระมันจะเยอะแล้วก็เขาก็เก็บทำให้เรียบร้อย
ครับ ครับมีคนที่แบบคิดว่าไม่ดีกับหมาหรือเปล่ามีเกิด
ไม่มีนะเพราะว่าเขารู้ว่าหลวงพ่อเรื่องหมาเนี่ยก็สำคัญอยู่แล้วแต่ใครมา
ครับ
ตีอะไรหลวงพ่อไม่ได้ละ
เขาชอบมาปล่อยกันตรงแถวไหนครับ
เขามาปล่อยก็ใกล้ๆที่ทางหมาเนี่ยใกล้ๆที่เราเก็บหมาเนี่ยคนเขารักปล่อยอ่ะ
อ่า
แต่จริงๆบอกด้วยว่าถ้าเกิดจะมา ไว้จริงๆอย่าไปทำอย่าไปมาปล่อยขอให้แจ้งบอกแต่เขาว่าประกาศว่าถ้าเกิดถ้ายังมาทิ้งอย่างนั้นอ่ะให้มาไว้ที่ในวัดอย่าไปทิ้งข้างถนนรถรามันจะชนเอา
และข้อมูลจากการสัมภาษณ์ที่เราได้รับมา พบว่ามีผู้ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนี้ได้รับผลกระทบนี้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ยังมีคนมาปล่อยอยู่นะฮะ
ปล่อย
ใช่ไหมฮะ
ปล่อยตลอด
ส่วนมากเขาจะมาบอกหลวงพ่อแล้วก็มาฝากเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้ จังๆเลยผมตอบเขาว่าไงไหมพี่ลูกสาวพี่โตยังผมถามงี้เลยโตเรามาปล่อยมั่งเดี๋ยวผมเก็บหมดเลยผมไม่ให้ใคร
หมาบางตัวที่ว่าเวลาเขาจับจะมาปล่อยเงี้ยเขาใส่กระสอบมาพอมาโดนปล่อยทิ้งอ่ะมันก็จะเป็นหมาดุ
เคยมีหมาไปกัดเด็กไหมหรือมีเคยไปกัด
มีค่ะกรณีที่กัดก็คือว่าหมาเขาอาจจะโดนที่จากคนที่เขาปล่อยมาทำไว้แล้วเขาก็เลยดุ
ชุมชนแถวนี้เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบหมาส่งเสียงดังตอนกลางคืนไหมฮะแบบ
มันก็มีเสียงดังหนวกหูอยู่ค่ะแต่ถ้าถามว่าเสียงดังหนวกหูไหมก็อยากจะย้อนถามคนที่มีอคติกับหมาว่าเวลาคุณกินเหล้ากันทะเลาะกันก็ยังเสียงดังเราก็ยังไปห้ามไม่ได้คุณก็ต้องเข้าใจจิตใจหมาว่าหมามันเห่าเพราะอะไร
เป็นบางครั้งมันจะมีหอนอยู่ครั้งเดียวคือเรือลำนี้ผมเรียกว่าเรือผีหลอกตอนตี 5มันจะมาแล้วพอมาปั๊บ คล้ายๆถ้อยเสียงมันดังแรงมันเหมือนกับไปเข้าหูมันคันอันนั้นจะหอนรับเป็นช่วงๆมันนะพอเรือนี่เลยแล้วก็ไม่มีแล้ว
ป้าเนี่ยอยากจะพูดไงกับคนที่เขาจะมาปล่อย
ป้าก็อยากจะพูดนะว่า ถ้าเขาได้ดูแลตั้งแต่เริ่มแรกรู้จักรักกันเอาไปเลี้ยงกันอะไรกันดูแลกันนะก็ดูแลเขาไปเถอะ
ตอนเขาเลี้ยงเองได้ก็อยากให้เขาดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
ใครเลี้ยงก็แล้วแต่ไม่ว่าหมาพันธุ์หรือหมาจรจัดหรืออะไรแล้วแต่ให้ช่วยกันทำหมันเถอะมันไม่บาป บาปก็คือขึ้นอยู่กับคุณที่คุณไม่ทำ
ในมุมหนึ่งเมื่อมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจึงได้มีหน่วยงานภาครัฐและกฎหมายมาทำหน้าที่ในการรับผิดชอบในส่วนงานนี้อีกด้วย
คือในแง่ของกระบวนการนะครับทางภาครัฐเนี่ยมาตรการหนึ่งที่นำมาใช้เลยนะครับก็คือเท่าที่ดูเนี่ยถ้าหลักจริงๆในเรื่องของการควบคุมสุนัขจรจัดเองเนี่ยจะใช้ในเรื่องของหมวด6การควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นคือหลักเกณฑ์ที่ต้องแนวทางก็คือต้องไปออกข้อบัญญัติของท้องถิ่นผู้ที่จะครอบครองสุนัขเนี่ยในพื้นที่ทุกคนเนี่ยจะต้องนำสุนัขที่ตัวเองเนี่ยไปขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ระบุมาว่าใครเป็นเจ้าของไปขึ้นทะเบียนไว้โดยมีหลักเกณฑ์กำหนดไว้นะครับตามกฎหมายฉบับนี้ถ้าใครไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดต้องโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะครับตามมาตรา 80 ซึ่งถ้าเกิดว่ามีเหตุเกิดขึ้นว่ามีการร้องเรียนว่าพบสุนัขจรจัดไม่มีผู้ดูแลก็แจ้งไปที่เขตหรือว่าแจ้งไปที่ระบบร้องเรียน 1555 นะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบว่ามีสุนัขจรจัดอยู่ไหมได้มีการจัดการอย่างไรถ้ามีการจัดการอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนั้นนะดำเนินการต่อไปนะครับก็จะมีกลไกที่รองรับเหล่านี้อยู่นะครับ
ดังนั้นแล้วสุนัขที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่มาจากความมักง่ายของเจ้าของสุนัขจนเกิดปัญหาการนำไปปล่อยตามวัดหรือสถานที่ต่างๆหากเจ้าของไม่มีความรับผิดชอบต่อสุนัขของตนปัญหาก็จะไม่หมดไปเช่นนั้นแล้วควรพึงถามตัวเองว่าความรักที่มีต่อสุนัขนั้นเกิดขึ้นจากการรักเอาไปเลี้ยงหรือรักแล้วเอาไปทิ้งกันแน่